ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9ฮัลโหล test 1 2 1 2 test 1 2 3โอเค <coughs> เอานะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map A One Piece Game กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะก็ตามหัวข้อคลิปเลย วันนี้เราจะมารีวิวผลปีศาจกันอีกแล้ว ผลปีศาจก็คือผลแมกมานั่นเองนะผมหลังจากที่คลิปรีวิวผลไฟที่ปล่อยไปเมื่อวานนี้นะครับผมตอนนี้พี่ก็จะมารีวิวผลแมกมากันต่อนะครับผมโอเคมา ก็ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมภายในเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้ฝากท่านผู้ชมนั้นกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นั่นเองนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไลค์คลิปทั้งหมดจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะทุกคนนะโอเคครับผมมาเราจะมาดูหน้าตาโมเดลของผล มาแมกมากันนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเอาผลแมกมาออกมาก่อนหน้าตาผลแมกมาก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็น อะไรวะเนี่ย พี่รู้สึกว่าโมเดลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะพี่คิดว่า ทางในอัปเดตหน้านะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอัปเดตเรื่องโมเดลตรงนี้ตอนไหนนะแต่ว่าคิดว่าในอนาคตข้างหน้าโมเดลนี้น่าจะปรับให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะทุกคนก็ต้องรอทางผู้พัฒนารอผู้พัฒนาอัปเดตนั่นเองนะโอเคช่วงนี้ก็ลิ้นพันๆนะก็เลยพูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเอ้าจะเก็บทำไมอะไรเนี่ยจะเอามากิน มาเดี๋ยวเราจะมาทำการกินผลแมกมากันเลยดีกว่านะทุกคนนะโอเคกินไปเลย งำงำแรกโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ที่2ทุกคนนะมีชื่อว่า โพไพริงแมกมานะครับผมมาถ้าอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะ ใช้ stamina ที่ 90 นะครับผมเป็น skill E อันนี้อาจจะเป็น skill เคลื่อนที่นะครับผมน่าจะเป็น skill บินนะ skill บินจริงๆด้วยครับผมมาก็จะประมาณนี้อารมณ์เหมือน skill อารมณ์เหมือนผลไฟเลยนะทุกคนนะเหมือนแค่ย้อมแมวทุกคน เหมือนย้อมแมวจริงๆนะถ้าเป็นผลไฟมันบินแบบนี้เลยแต่ว่า มันจะมีเอฟเฟกต์ไฟที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านี้แล้วก็สวยกว่านี้นะ ผลแมกมามันอารมณ์แบบ ผลไฟผสมดินนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวจะมาเกาะตรงนี้นะครับผมเพื่อจะมาทดสอบ damage นะฮะแล้วก็จะมาทดสอบด้วยว่ามันตีวงกว้างแค่ไหนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ มาเดี๋ยวไปหามอนกันดีกว่านะทุกคน โอเคตามไปเลยตามไปเลยน่าเจอมอนละก็มอนตัวเดิมเลยตรงนั้นนะฮะ มอนตรงนี้เป็นคนทดสอบ damage ให้เราแล้วแหละมา ปึ๊บ มาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่1นะครับผมก็ดูความแรงนะครับผมว่ามันกว้างแค่ไหนกันเชียวมา กดไปเลยครับผมหมัดแมกมา นี่อุ้ยค่อนข้างกว้างนะมีติด burn ด้วยทุกคน มีติด burn นะสถานะติด burn เดี๋ยวลองดูใหม่นะรอดูที่ตัวมอนนะถ้าตัวมอนมีลักษณะติดไฟนั่นก็คือติด burn นะ นี่โอ้โหติดไฟทุกคน ติด burn เหมือนผลไฟเลยนะทุกคนเหมือนผล flame เลยนะ ผลนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็น ผลสายโลเกียหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอให้มอนลองดูมอนมาตีนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปครับ skill ที่3นะ skill ที่3มีชื่อว่า อะไรวะเนี่ย <laughs> คำนำหน้าพี่ไม่รู้จะอ่านยังไงดีเนี่ย มันอ่านว่า อะไรวะ โฮเหรอ Hold of Magma หรือเปล่านะถ้าอ่านผิดก็คงอ่านผิดแน่นอนแหละไม่รู้อ่านยังไงนะฮะก็ประมาณนั้น skill ที่ 3 ใช้ Mastery ที่ 400ครับผมใช้ Stamina ที่ 400 นะ skill R นะฮะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามากดดูนะว่าจะเป็น skill ไกลนะครับผมหรือว่าเป็น skill ระยะใกล้นะกดไปเลย เป็นการต่อยหมัดอีกแล้วนะทุกคนนะเหมือน skill 1เลยนะแต่ว่าครั้งนี้จะระยะสั้นนะครับเดี๋ยวลองมากดค้างดูนะว่า กดค้างเนี่ยมันจะปล่อย ไปไกลไหม ไม่รู้อะไกลเปล่าวะแต่รู้สึกว่าระยะมันจะค่อนข้างกว้างกว่าเดิมนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้อารมณ์เหมือน skill ผลไฟเกือบหมดทุกอย่างเลยนะครับเพียงเหมือนย้อมแมวมานะใครที่งงว่าย้อมแมวคืออะไรก็คือโมเดลเหมือนเดิมเพียงแค่มันเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยน เอฟเฟกต์แค่นั้นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่4นะทุกคนนะ skill นี้ชื่อว่า Holling นะครับผมนะใช้ stamina อยู่ที่800นะเป็น skill F นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวลองกดไปเลยนะ โอ้ skill นี้เป็นการปล่อยหมัดจากบนท้องฟ้านะทุกคนนะอารมณ์แบบว่าอุกกาบาตตกแต่ไม่ใช่อุกกาบาตเพราะมันเป็นหมัดนะมันเป็นรูปหมัดครับก็คือหมัดต่อยจากบนฟ้าลงมา รู้สึกว่าวงระยะก็จะประมาณนี้นะผมไม่ค่อยกว้างมากนะไม่ได้กว้างมากครับแต่ก็ ทำ เป็นแบบ นี่ไง ก็ถามว่า skill นี้ดีไหมมันถามว่าผลนี้ดีไหมก็ดีนะฮะแต่ก็ใช้ฟาร์มดีนะถ้าแบบใครไม่มีผลอะไรเลยแต่ว่ามีแค่ผลแมกมาก็ ใช้ไปก่อนก็ได้
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
ก็นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการรีวิวนะครับผมทางด้านของผลแมกมาก่อน remake skill นะครับผมตอนนี้เราก็จะมารีวิวผลแมกมาตอนที่ remake skill ฮะกูพูดถูกป่าวะเอาใหม่ โอเคครับก็หลังจากที่เราได้ทำการรีวิวผลแมกมาก่อน remake skill ไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาดูทางด้านของผลแมกมาตอนที่ remake skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหน้าตาโมเดลผลแมกมานะครับผมก็จะเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมทางด้านของโมเดลผลปีศาจของแมกมาเนาะก็ยังเหมือนเดิมเลยก็จะประมาณนี้นะฮะก็ไม่รู้ทำไมไหนๆก็ remake skill แล้วทำไมไม่เปลี่ยนโมเดลผลให้มันสวยกว่านี้เลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill ทางด้านของผลแมกมากันเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปดูรีวิว skill ผลแมกมาเนี่ยเราจะไปทดสอบ damage ไปด้วยเลยนะครับโดยการจะไปเกาะต้นไม้ตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการบินไปนั่นเองนะฮะโอเค ก็ skill บินก็ skill ที่2นั่นแหละครับก็คือ skill Propelling Magma นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าตอน remake skill มันจะสวยแค่ไหนนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ สวยจัดเดี๋ยวขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะฮะเพราะพี่ปรับเอฟเฟกต์ไว้ซะสูง โอเคก็แสบตาโอ้เนี่ยผมนี่ก็จะเป็น skill ที่2 skill บินของแมกมานะฮะก็ทำการเปลี่ยน remake skill นะครับก็รู้สึกว่าสวยขึ้นนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่ามันดูเป็นขี้ตมขี้โตนนิดนึงแต่ว่าถามว่าสวยกว่าเดิมไหมพี่คิดว่าสวยกว่าเดิมครับผมรู้สึกว่าจะเท่กว่าเดิมนะฮะ ก็ผลนี้นะครับผมก็เป็นผล สายโลเกียนะครับผมก็สามารถใครที่มีผลนี้มือใหม่ก็ใช้ฟาร์มได้ครับผมใช่แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปลอง damage ทางด้านของ skill ทั้ง3 skill ครับผมเพราะว่าผลแมกมามีพลังโจมมี skill โจมตีทั้งหมด3 skill นะผมแล้วก็มี skill บิน1 skill นั่นเองก็ skill E ที่พี่กำลังบินนะตอนนี้อยู่นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันเลยนะครับ skill แรกมีชื่อว่า Heal Hand นะครับผม skill นี้ใช้ Mastery 320นะครับผมเป็น skill Q เนาะเราจะรีบไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมก็จะเป็นเหมือนเดิมครับผมเป็นหมัดลาวานั่นเองนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ตอน remake skill จะสวยขึ้นหรือเปล่าเรามาดูกันนะฮะกดไปเลยไม่ ก็รู้สึกว่าจะสวยขึ้นนะผมมันให้เอฟเฟกต์อารมณ์เหมือนแต่ว่าเป็นการปล่อยแมกมานั่นเองหลังจากที่ตอนที่ก่อนที่จะรีเมคเนี่ยมันรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสวยนะครับตอนนี้ก็สำหรับพี่สวยนะครับเป็นหมัดแมกมาของแท้เลยครับผมโอเคต่อไป skill ที่2ก็เรารีวิวไปแล้วก็เป็น skill บินก็เปลี่ยนเป็นค่อนข้างที่จะเท่แน่นอนอารมณ์เหมือนเจนอสเลยนะครับใครที่รู้จักเจนอสก็จากเรื่องทางด้านของ อะไรวะลืมชื่อ ชื่อเรื่องไซตามะอะไรสักอย่างแหละเนาะโอเคมาดู skill ที่3กันนะครับผมสำหรับแมกมา skill นี้ชื่อว่าแมกมา Wave นั่นเองก็ skill นี้ใช้ stamina อยู่ที่400นะครับเป็น skill R นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า skill R มันโจมตีไกลหรือโจมตีใกล้หรือจะสวยแค่ไหนกันเชียวกดไปเลย ก็ skill นี้ครับผมเป็น skill ทางด้านของการอารมณ์เหมือนว่าเราทุบพื้นแล้วลาวาเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนั่นเองเป็น skill โจมตีระยะก็รอบตัวเองครับผมเป็น skill ที่เราจะไม่สามารถโจมตีไกลได้เอาง่ายๆเป็น skill โจมตีใกล้นั่นเองก็เราต้องไปอยู่ใกล้ๆมอนแล้วทำการกดอย่างนี้ระยะการโจมตีก็จะเป็นบริเวณวงกลมประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะเวลาในการโจมตีนั่นเองมาต่อไป skill ที่4นะฮะ skill นี้มีชื่อว่าฮิลลินฮิลแลนอะไรไม่รู้เลยช่างมันเถอะนะฮะ skill นี้ใช้ stamina ที่800นะครับผมเป็น skill F นั่นเอง skill นี้ก็นั่นแหละฮะเหมือนก่อน รีเมคนั่นเองก็เป็น skill หมัดดาวตกนั่นเองนะทุกคนนะแต่ว่ารอบนี้ตอนตกลงมาเนี่ยจะทิ้งทางด้านของลาวาลงมาด้วยทำให้มีอาการติด burn นั่นเองส่วน skill นี้เป็น skill ระยะใกล้นะผมไม่ใช่ skill ระยะไกลเนาะส่วน skill แมกมาเนี่ยมีแค่ skill เดียวนะครับในการโจมตีระยะไกลก็คือ skill แรก skill Q เป็นการปล่อยหมดแมกมาออกไปอย่างนี้นะฮะส่วน skill ที่3กับ skill ที่4เนี่ยเป็นการโจมตีระยะใกล้นะผมสามารถกดพร้อมกันได้โดยการกด R ก่อนแบบนี้ระยะการโจมตีก็ประมาณนี้นะผมเป็นบริเวณวงกว้างแค่เฉพาะบริเวณวงแค่นี้เท่านั้นส่วน skill F ก็ระยะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ตอนตกลงมาก็จะมีลาวาตรงหมัดด้วยนะครับระยะวงในการโจมตีก็อาจจะกว้างแล้วก็สุ่มด้วยว่าหมัดจะโดนหรือเปล่าบนบริเวณพื้นที่นะฮะก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับ ผลแมกมาตอนรีเมค skill สำหรับพี่รู้สึกว่าปรับมาค่อนข้างสวยใช้ได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็น skill บินแบบนี้
โคตรเท่นะครับผม หรือ skill R ที่เป็นหมัดมังกร เอ้ยหมัดลาวานั่นเองนะผมก็สวยเช่นเดียวกันแต่ถามว่า skill รู้สึกว่าจะปรับสวยขึ้นมาก็ skill ที่ 3 ที่เป็นแบบนี้กับ skill F ที่มันต่อยลงมาแถมทิ้งทางด้านของลาวาลงมาด้วยนะฮะก็รู้สึกว่ามันจะสุ่มต่อยลงมา ก็คิดว่ามันคงต้องใช้ระยะค่อนข้างที่จะใกล้มากเลยนะครับสำหรับผลแมกมาถามว่าฟาร์มดีไหมก็ฟาร์มดีนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องนั่นแหละฮะต้องอยู่ระยะใกล้จริงๆนะครับผมสำหรับผลแมกมาเพราะระยะการโจมตีเนี่ยมันไม่ค่อยกว้างเนาะ ก็สำหรับใครที่มีผลนี้ก็สามารถใช้ฟาร์มได้เพราะมันเป็นสายโลเกนนั่นเองสำหรับมือใหม่นะฮะส่วนใครที่ตึงพอตัวแล้วก็ถ้ามีผลดีๆ อย่างผลฟินิกซ์ผลแสงผลสายฟ้าอะไรพวกนี้ก็คิดว่าแนะนำให้ใช้ดีกว่านะครับผมหรือผลสั่นนะฮะเพราะผลพวกเนี้ยมันตีกว้างมากพี่แนะนำสายผลที่แบบโจมตีกว้างนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแค่มาดู skill ของแมกมาตอนรีเมคแล้วก็ก่อนรีเมคนะผมว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับรู้สึกว่ารีเมคมาเนี่ยค่อนข้างสวยและใช้ได้เลยครับ คือพี่รู้สึกว่าสวยจริงๆนะครับผมสำหรับแมกมาสมกับเป็นแมกมาของแท้เลยฮะนี่ โคตรสวยนะฮะโอเค ก็จะมีประมาณนี้ โอเค ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากท่านผู้ชมกดไลค์คนละ1ไลค์และกดติดตามคนละ1ติดตามนะครับผมส่วนใครที่คลิปวิดีโอไม่แจ้งเตือนฝากกดติดตามเอ้ยฝากกดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่นะครับผมและกดกระดิ่งไลค์คลิปทั้งหมดจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนั่นเองส่วนใครอยากให้พี่ทำรีวิวอะไรหรือสอนทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกว่าพี่จะอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนเลยนะครับผมโอเค ถ้าพี่อ่านแล้วพี่จะกดถูกใจ และถ้าข้อความไหนถูกใจพี่จะกดให้หัวใจนะครับผมโอเคไปก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้โหโคตรแรปเลยไปโคตรไวครับรอบนี้พอดีอัด นานอัดดึกอะไรประมาณนี้เลยต้องรีบไปนอนโอเค บทเลยวะเนี่ย